เปิดราคารถป้ายแดง ป๊อกสามีมาร์กี้ หรูหราจนเก็บอาการไม่อยู่ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวซุปตาร์ที่ชาวเน็ตรักและเอ็นดูอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับป๊อก ภัสกรและมาร์กี้ราศีพร้อมด้วยลูกน้อยทั้งสองคนอย่างน้องมีก้าและน้องมีย่า โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มป๊อกก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตตาลุกวาวกันเลยทีเดียว สืบเนื่องจากหนุ่มป๊อกได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube Mindset TV ขณะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอรถคันใหม่ที่จะได้ยลโฉมกันเสียที ซึ่งเจ้าตัวได้บอกอีกว่านี่คือรถซุปเปอร์คาร์คันแรกในชีวิต ที่ถอยออกมาจากศูนย์ โดยปกติจะซื้อแต่มือสองหรือไม่ก็มือสามเสียด้วยซ้ำ แน่นอนว่าทำเอาเจ้าตัวนั้นตื่นเต้นอยู่ไม่ใช่น้อย และเมื่อยุคโควิดแบบนี้ก็ทำให้การรับรถต้องเปลี่ยนไปบวกกับทางด้านครอบครัวที่ต้องมีการกักตัว ทางด้านหนุ่มป๊อกเลยได้ไหว้วานให้ลุงนพดลให้ไปรับรถให้ เมื่อมาถึงเจ้าตัวก็ดีใจเป็นอย่างมาก ตามไปดูถึงตรงระเบียง และรถคันนี้ก็คือ Lamborghini ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 23.42 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งทางหนุ่มป๊อกและสาวมากกี้ก็บอกไว้แล้วว่า ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูช่อง YouTube ลูกค้าโฆษณา คอนเสิร์ต คนฟังเพลงที่สนับสนุนผลงานของบ้านเรามาตลอดที่ทำให้มีรถคันนี้นั่นเอง